ค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง lalalace นะคะ ในช่วง Monthly Roster เป็น Roster ประจำเดือนมีนาคมนะคะทุกคนก็เป็นเดือนที่ถือว่าบินชิลที่สุดและ off เยอะที่สุดในชีวิตการเป็นแอร์เลยก็ว่าได้มั้ง <laughs> ด้วยความที่มิ้นบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะว่าเดี๋ยวมิ้นจะไม่ได้บิน fleet ปกติกับฝั่งของกาตาร์ใช่ไหมมิ้นจะไปบินเครื่องบินของฝั่งโอมานนะคะ แต่ว่ายังทำงานอยู่ในสายการบินเดิมเนาะหลายคนถ้ายังไม่ได้ฟังก็ไปกดติดตามกดดูในคลิปวิดีโอที่แล้วก็ได้นะคะ เป็น Monthly Roster ของเดือน January แล้วก็ February เนาะ คือในเดือนมีนาเนี่ย มิ้นมีบินแค่ทั้งหมด2 flight นะคะทุกคน แล้วก็มี 2 วันในการ standby และทั้งหมดทั้งมวลของ off คือ 23 day off แล้วเดี๋ยวมิ้นจะไล่ให้ฟังว่าไทม์ไลน์ของ duty แต่ละอันเนี่ยเป็นยังไง คือเริ่มเดือนด้วยการที่มิ้นเนี่ยมี 9 day off ก่อน จริง ๆ แล้วอะมินจะต้องมี flight แล้วก็มี standby ในช่วง week แรกของเดือน แต่ว่าด้วยความที่ license ของการจะไปบินเครื่องโอมานเนี่ยของมินยังไม่ออกก็คือยังไม่เสร็จยังไม่ approve นั่นเองทำให้มินไม่สามารถไปได้ เขาก็เลยต้องถอด flight ถอด duty ทุกอย่างออกภายใน week แรกเป็นเวลา 9 วัน แล้วก็เปลี่ยนตารางให้เป็น off แต่เป็น off ที่มินต้องอยู่ในโดฮาเพื่อรอ standby เอา license แต่ว่ามินก็เลยไม่สามารถใช้วัน off 9 วันนั้นเนี่ยไปเดินทางต่อได้นะทุกคน เพราะจริงๆ แล้วพอมินกลับมาจากทริปจอร์แดนเนี่ย มินมากลับมาเพื่อที่จะมา standby วันที่1มีนาคมนั่นแหละ แต่ว่า duty มันเปลี่ยนเป็น off ซะงั้น แล้วคือมินกลับมาแล้วไม่งั้นมินคงอยู่จอร์แดนได้นานกว่านี้get ไหม หลังจากนั้นมินก็มี standby 2 วัน จริง ๆ มินไม่โดนเรียกไปทำ flight ทั้ง 2 วันเลยนะ ในการที่ standby คือมินอะเป็นคนรอดจากการโดนดึงไปทำ flight จาก standby ตลอดเลย คือมีแต่การที่ roster เปลี่ยนล่วงหน้าจาก standby ไปเป็น flight อันนั้นนะก็คือเราจะได้เตรียมตัวล่วงหน้ามากๆทีนี้วันแรกที่เป็น airport standby มันเป็นการ standby 4 ชั่วโมงที่ airport จริงๆ เขาเรียกว่า airport standby ก็จริง แต่ว่าเราเนี่ยจะไปนั่ง standby รออยู่ในตึก operate ของลูกเรือนั่นเอง ก็คือเป็นตึกที่ปกติลูกเรือแบบเช็คอินเช็คเอาท์ก็คือเช็คอินเช็คเอาท์ที่ตึกนั้น แล้วก็นั่งรถบัสจากตรงนั้นเนี่ยไปที่เครื่องเนาะเราไม่ได้เข้าเครื่องจากสนามบินเหมือนผู้โดยสารปกตินะ ถ้ากรณีที่เราบินออกจากโดฮาไป นั่งนั่งนอนนอนอยู่ในห้องพักของลูกเรือนะคะ ที่ airport เนาะมันก็จะเป็นเหมือนเลาส์มีเก้าอี้ให้นั่งอะไรประมาณนี้มีเก้าอี้มีโซฟา ก็ไปเปื่อย4 ชั่วโมงนะคะ ผ่านไปก็ไม่โดนเรียกไม่อะไรเนาะทีนี้ต่อมาอีกวันหนึ่ง เป็น Home Standby 8 ชั่วโมงค่ะทุกคนก็ค่อนข้างนาน เป็นเวลาตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 4ของอีกวันเนาะทีเนี้ยก็มินน่ะดูแบบดู duty ผิด มินน่ะไปดูว่ามินโดน Airport Standby 2 วันทำให้วันที่2เนี่ยมินนั่งรถออกไปจะถึง ตรงตึกลูกเรืออยู่แล้ว แล้วมินก็เอะใจขึ้นมาว่าเฮ้ย ทีนี้มินก็เลยเปิดโทรศัพท์ดูอีกรอบ oh my gosh แบบเฮ้ย ดูผิดทุกคน มินก็เลยแบบรีบบอก Uber เนี่ย บอกว่าให้ขับรถพากลับไปที่ที่เดิม พอถึงหอมินก็รีบวิ่งเข้าหอแล้วก็แบบโอ๊ย ปวดประสาทกับตัวเองมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนั้นสติหลุดได้ขนาดนี้ แต่ว่าก็เอาเป็นว่ากลับมาทัน duty ก่อนที่ standby จะเริ่มเนาะแต่ก็เป็นข้อดีมั้งที่เรียก Uber ไป เพราะว่า ทำให้สามารถบอกคนขับ Uber ได้อะว่าให้วกรถกลับมาที่บ้าน เออ เพราะว่าแบบณตอนนั้นมีเหลือเวลาอยู่แค่ 20 นาทีก่อนที่ standby จะเริ่ม ไม่อย่างนั้นก็คือเป็นปัญหาใหญ่โตแน่นอน ทีนี้หลังจาก standby มินก็มี off อีกประมาณ 4 วัน 5 วันอะเนี่ยเห็นว่าทุกคนคือมันเลยชิลมากเดือนมีนาเป็นเดือนที่เหมือนเป็นเดือนแบบแห่งการพักผ่อนหย่อนใจของมินเลยอะหลังจาก off 4-5 วันนั้นเนี่ยมินก็มี flight แรกของการบินกับเครื่องโอมานนะคะ ไปที่โคลัมโบศรีลังกานะคะทุกคนก็เป็นครั้งแรกของการไปเหยียบที่โคลัมโบเลย ซึ่งจริงๆ มินชอบประเทศศรีลังกามากนะ เพราะว่ามินเป็นคนชอบธรรมชาติชอบป่าดิบชื้น ชอบวิวภูเขาทะเลอะไรประมาณนี้ แล้วศรีลังกาก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มินอยากไปลอง surf แล้วก็ไปโยคะที่นู่นเนาะมินก็ไปทำ flight นี้มาแล้ว บินค่ะละประมาณ 4-5 ชั่วโมงทุกคนก็แล้วแต่วันนะคะ ว่าเออระยะเวลาการบินมันนานแค่ไหนเนาะคือถือว่าเป็น flight ไม่ได้ยาวนานมาก แต่ว่าเป็น flight ที่ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงด้วยความที่ ผู้โดยสารเยอะนะคะในโซนแล้วก็ลูกเรือน้อยทำให้เราเหมือนทำงานกันแบบต้องเต็ม max มากๆ แต่ว่าดีตรงลูกเรือเราช่วยกันตลอดเวลา แล้วก็ทุกคนคือ happy กับการมาทำงานมินรู้สึกว่า ยิ่งเราเจอ flight เหนื่อยๆแล้วเราเจอทีมดีแบบลูกเรือดีอะเราสามารถผ่านวันนั้นไปได้แบบฉลุยเลยอะโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดอะไร แต่ว่า layover ที่ โคลัมโบอ่ะค่อนข้างสั้นสำหรับมินนะ เพราะว่าเลแค่ประมาณ 24 ชั่วโมง แล้วก็เป็น 24 ชั่วโมงที่แบบเราเหนื่อยมาจาก flight นิดนึง เพราะเรามา land เช้ามืดวันหนึ่ง แล้วเราก็ต้องนอนก่อนถูกปะทีเนี้ยช่วงสายๆของวันเดียวกันอะมินก็ออกไป beach มานะคะทุกคน แล้วก็ กลับมาถึงในคืนเดียวกันเนี่ยมินต้องตื่นมาเตรียมตัวเพื่อที่จะไปทำ flight ประมาณ5ทุ่มเนาะรถมารับประมาณตี 1ทำให้มันค่อนข้างล้า ทุกคนบางทีอะการที่ออกไปเที่ยวตามเลโอเวอร์ จะออกไปเที่ยว enjoy ไม่ enjoy แค่ไหนเหนื่อยไม่เหนื่อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับเวลาที่เรามา land ที่ destination นั้นๆด้วยนะ แต่ถ้าเวลา land ดีๆ อาจจะเป็นเวลาแบบสมมติ land เย็นวันนี้แล้วมีวัน off ทำให้เราสามารถนอนได้คืนหนึ่งแล้วอีกวันออกไปเที่ยวได้เต็มวันอะไรประมาณเนี้ยแบบเนี้ยมันจะเป็นการ เป็นเวลา land ที่ดีกว่าเนาะพอหลังจากมินกลับจากทริปโคลัมโบอ่ะมินมา land ที่โดฮาประมาณ เช้าเช้าแล้วก็ ถึงหอประมาณ8โมงเช้าแต่มินน่ะ ด้วยความที่ มิ้นมี off เยอะ แต่เพื่อนมิ้นไม่ได้มี off เยอะแบบมิ้นแล้ว off ว่างไม่ค่อยตรงกัน มิ้นก็เลย plan ทริปไปทริปเที่ยวทะเลทรายครึ่งวันกับเพื่อน หลังจากที่มิ้นกลับมาจาก flight วันนั้นเลยนะคะ มิ้นก็ไปนั่งรถไอ้ buggy car ride อะมันเป็นรถที่แบบเหมือนเขาขับ ด้วยความเร็วสูงอะความเร็วสูงมากๆ น่าจะเกิน 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบเร็วมากๆแบบโอ้ยหวาดเสียวแล้วก็กรี๊ดตลอดทางแบบอ้ายแล้วทรายเข้าปากเต็มเลยเพราะว่ามันเร็วมากทุกคนแล้วก็ ไปขี่น้องอูฐเหมือนเดิม คือมิ้นท์น่ะขี่อูฐบ่อยแล้วก็ไม่เลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมาก แต่ว่าเพื่อนบางคนที่ไปด้วยเขายังไม่เคยขี่เนาะเขาก็แบบมันว้าวมาก Amazing สำหรับเขา แล้วก็ ไป เดินเล่นอยู่ตรงทะเลที่เป็นชายแดนระหว่างกาตาร์กับซาอุดิอาระเบียนะคะ เพราะว่าทางตอนใต้ของประเทศกาตาร์จะไปมีแผ่นดินติดกับซาอุ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นตรงน่านน้ำที่ข้ามไปแล้วเป็นฝั่งซาอุดิอาระเบียเนาะ ก็มี off ยาวอีก 6 วันนะคะทุกคน นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงไปเคปทาวน์เซาท์แอฟริกานะคะ คือทุกคนมิ้นอยากจะบอกว่าช่วงเนี้ยมิ้นแบบมี energy ในการเที่ยวเยอะมาก มันเหมือนเป็นปีแห่งการที่มิ้นเพิ่งได้เริ่มเที่ยวจริงๆจังมั้ง หลายคนอาจจะบอกว่าฮะ คือที่ผ่านมาก็เที่ยวแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบ เราออกไปเที่ยวเราตั้งใจไปเที่ยวโดยการที่ใช้แบบ4 day off 5 day off 6 day off คือไปเลย คือมินไม่รอเที่ยวยาวแบบรอ leave แบบประจำปีแล้วอะมินอะ list ประเทศหลาย ๆ ประเทศไว้ว่าจะไปที่ไหนดี มินก็ list ไว้มีฮานอยเวียดนาม มีโอมาน มีเคปทาวน์เซาท์แอฟริกาใช่ไหม ทีนี้มันก็ต้องมานั่งเช็คตามสภาพอากาศอีกว่า จะไปประเทศนี้ในช่วงนี้ช่วง week นี้แต่ละวันอากาศมันเป็นยังไง รู้สึกว่ามินอยากไป เจอแดด ไป beach ไปปีนเขาไปเดินป่าอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยสุดท้ายลงตัวมาที่เคปทาวน์มินไม่เคยทำ flight ไปเคปทาวน์ด้วย แต่มินน่ะมี bucket list ในหนึ่งในสิ่งที่ต้องทำคือไปปีนเขาที่เคปทาวน์ที่ Table Mountain นะคะทุกคน ซึ่งไปมาแล้ว happy มาก เป็นการตัดสินใจที่แบบ thank me so much ค่ะกับจากเคปทาวน์มาโดฮา Oh my gosh แบบมินไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย คือมินน่ะถึงขั้นที่โดนเป็น final call เลยนะ เกือบขึ้นเครื่องไม่ทันทุกคน เพราะว่า คือด้วยความที่นะตอนเนี้ยมีสถานการณ์ การประท้วงเรื่องการใช้แรงงานอยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ ไม่แน่ใจนะว่ามิวนิกอ่ะเขาปิด airport ไหม แต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตอ่ะปิดแน่ๆ ตอนช่วงวันที่มินกำลังจะกลับมาโดฮา ทีเนี้ยผลกระทบที่เกิดขึ้นคือ flight มัน cancel ไป มีผู้โดยสารเยอรมนีอ่ะเขาตกค้างกันเยอะมากในสนามบินทำให้เขาอ่ะต้องกลับมาเพื่อ catch flight ในวันถัดไป แล้วในวันถัดไปที่ว่ามันคือวันที่มินต้องเดินทางจากเคปทาวน์กลับมาโดฮา ความวุ่นวายในสนามบินมันเลยเยอะมาก จินตนาการนะใน terminal ใน airport นะ มันก็จะมี row เช็คอินแบบยาวไปเลยใช่ปะทีเนี้ยจากที่เช็คอิน ฝั่งขวาต่อแถวยาว วนเป็นรูปเป็นงูอ่ะเป็นรูปตัวยูอ่ะวนไปสุดทางแล้วก็โค้งไปอีกเพื่อเข้าสแกนกระเป๋าอ่ะตอนมิ้นสแกนกระเป๋าเสร็จอ่ะกาตาร์ประกาศว่า Final Call แล้ว แต่คือมิ้นไม่ panic เพราะว่ามินรู้ว่าอย่างเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ปกติใช่ปะแล้วยังไม่มีใครได้ขึ้นเครื่องเลยนะตอนนั้นคือเหมือนว่าอาจจะมีผู้โดยสารครึ่งหนึ่งทยอยขึ้นเครื่องไปแล้ว แต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ยังตกค้างอยู่ในตรง immigration อยู่เลยอะแล้วมันวุ่นวายมากคือ มันไม่มีแถวให้ต่อ เพราะทุกคนคือเบียด คือเห็นแต่คอเห็นแต่หัวคนเพราะทุกคนคือแบบเบียดกันเบียดกันแบบดันกันแบบ แต่ว่าสิ่งที่มิ้นอะรู้สึกดีใจทุกครั้งเวลาที่เกิดสถานการณ์อะไรแบบเนี้ย มิ้นมองว่าทุกๆเหตุการณ์มันจะ lead ให้เราไปเจอผู้คนหรือเจออะไรบางอย่างที่มันเป็น precious moment กับชีวิตเราอะซึ่งมิ้นอะเจอลูกเรืออีกสองคนเขามาจากเคปทาวน์ทั้งสองคนเลยเป็นลูกเรือผู้หญิง มิ้นก็เลยแบบเออนั่งคุยกันแล้วก็เป็นอารมณ์เหมือนว่า เราก็แบบคุยกันถูกคอ ชนแก้ว ชนไวน์กันอะไรเงี้ยประมาณนั้น ทีนี้ก็ บังเอิญบังเอิญหนึ่งในลูกเรือคนนั้นอ่ะเขาอ่ะโดนให้บินโอมานเหมือนกัน ก็เลยคุยกันว่าเออ babe we gonna see each other very soon on Oman fleet see you later อะไรเงี้ย เขาน่ารักมาก แล้วเขาก็แบบเหมือนคอยดูแลมิ้นพออาหารมาก็ปลุกมิ้นแบบ you จะกินไหมอะไรเงี้ยน่ารักมันเป็นวันที่โคตรเหนื่อยเลยแหละ แล้วก็เป็นวันที่แบบทำไมเดินทางกลับโดฮามันต้องเหนื่อยขนาดนี้วะ เพราะว่า มิ้นกลับไปมิ้นก็ต้องไปทำงานต่อเลย มิ้นต้องไปทำ flight ต่อเลย get ไหมประมาณนั้น land กลับมาจากเคปทาวน์ตอนเช้านะทุกคน แล้วก็กลางคืนเนี่ยมิ้นมี pick up เพื่อไป flight ที่ 2 ของเดือนนี้นั่นก็คือ flight โดฮาคิริมันจาโรดาร์เอสซาลาม ทุกคนคือจริงๆ flight เนี่ยมันเป็น flight ที่เราต้องทำ2 sector 2 flight ในวันเดียวกัน นั่นก็คือมิ้นท์อะ operate flight จากโดฮาไปคิริมันจาโรนะคะ แต่เราอ่ะจะไม่มี layover ที่คิริมันจาโรเนาะ เราต้องทำ flight ต่อไปจากคิริมันจาโรไปที่ดาร์เอสซาลาม ทุกคนอาจจะคุ้นๆว่ามิ้นเคย operate sector แนวนี้มาแล้ว แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนาะ แต่มันกลับกันว่ามิ้น operate sector ประมาณเนี้ยเป็นของขากลับไม่ใช่ขาไป ทีเนี้ย ขาจากโดฮาไปจาโรเนี่ย มันประมาณ 5 ชั่วโมงนิดๆ แล้วเราก็ทำประมาณ2 service นะทุกคน ก็คือ flight อะชิลมาก ชิลแบบชิลมากๆ คือจริงๆ มันเป็นวันที่ค่อนข้างยาวนาน เพราะเรา on duty นานมาก แบบเราไม่ได้ทำ flight เดียวแล้วเราไปพักที่ layover เลย เราทำ flight หนึ่งเสร็จเราเคลียร์เครื่อง แล้วเราก็รอทำ flight ถัดไปเลย ผู้โดยสารขาไปอะน้อยมากทุกคน 90 กว่าคนเองอะจากที่นั่ง 200 กว่าที่นะคะ แล้วผู้โดยก็ไปลงที่จาโรกันอีกเยอะเลยทำให้จาโรไปดาเอสเนี่ย เหลือผู้โดยสารอยู่แค่ประมาณ 30-40 คนเลยทุกคนคือเป็นการที่ ทำ flight แบบชิลมาก แต่ว่าก็ถือเป็นข้อดีนะคะ นานๆทีจะได้ชิลเพราะปกติ flight หนักมากเนาะ พอไปถึงดาร์เอสซาลามอะทุกคนมิ้นตกใจมาก รถติดแบบติดสุดๆ คือจาก airport ไปโรงแรมเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเลยอะกว่าจะถึงมิ้นหลับแบบ คอเคล็ดแบบ หลับแบบ ตื่นมาโอ๊ยยังไม่ถึงอีกเหรอ ยังอยู่ที่เดิมเป็น long day อะมันเป็น long day long flight แล้วอะแล้วรถมาติดอีกอะทำให้กว่าเราจะถึงโรงแรมก็เลยแบบเพลียมากทุกคนก็ไปเลโอเวอร์ที่นั่นแค่ประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ พอเราไปถึงอะก็ประมาณแบบเที่ยงกว่าๆแล้ว มิ้นก็เลยนอน งีบไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ตื่นมากินดินเนอร์ข้างล่าง แล้วก็เดินดูดาวนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ขึ้นมานอนเช้าอีกวันก็ลงมากิน breakfast แล้วก็เตรียมตัวทำ flight กลับเท่านั้นเองเนาะครั้งนี้มันเลยเป็น ดาร์เอสซาลามที่มินไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้แม้แต่ออกไป grocery shopping ไปซื้อผักผลไม้กลับมาโดฮานะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากกินนอนพักผ่อนอยู่ในโรงแรมนะคะทุกคน มินก็มี off อีกวันที่ 29 30 31 ก็จบเดือนแล้ว แล้วก็มี off ต่อไปอีก 2 วันนะคะของเดือน April นั่นก็เลยเป็นทั้งหมดทั้งมวลในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็น roster แบบปังๆ ชิลๆ มากๆ ไม่มีอะไร peak เท่าไหร่นะคะทุกคนแบบ happy มากทุกคน happy กับ roster เดือนนี้มากเลยพอฟัง roster ในเดือนนี้แล้ว มินมั่นใจว่าหลายคนน่าจะสงสัยเรื่อง รายได้ในเดือนเนี่ย มันจะหายไปไหม เพราะว่ามินบินแค่2 flight get ปะคือจากคนที่เคยบินแบบ100กว่าชั่วโมงเหลือแค่แบบ20กว่าชั่วโมง มันจะต่างกันลิบลับเลยทุกคน แต่คือด้วยความที่ พอมินบินกับ fleet โอมานอะการคิดค่าใช้จ่ายรายได้เนี่ยมันจะแตกต่างกับตอนที่มินบินของกาตาร์แบบปกติเนาะ ปกติตอนเราบินอเมริกาปกติรายได้แตะแสนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามาบินอย่างเงี้ยรายได้มันต้องต่ำกว่าแสนอยู่แล้วทุกคน แต่ถามว่าถ้าเรา enjoy เรา happy เรา live moment live life กับนะตอนเนี้ยมินโอเคนะมินโอเคมาก แม้ว่ารายได้จะลดน้อยลง แต่มินมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น มินไม่ได้ไปบินแบบโหมหนัก มินมีเวลาออกไปเที่ยว มินมีเวลาออกไปท่องโลก มีเวลาอยู่กับตัวเอง เรียนออนไลน์ แล้วก็มีเวลาอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทำหลาย ๆ อย่าง แล้วได้เหมือน routine การใช้ชีวิตแบบคนปกติกลับมาบ้างอะ่ะ เหมือนได้พักร่างจากการที่ใช้มันมาอย่างหนักหน่วงกับการที่บินอเมริกาติดต่อกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะทุกคนเงินเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตใช่ แต่มันก็ไม่ใช่ซะทั้งหมดของชีวิตมินเนาะ เพราะฉะนั้นมินก็รู้สึกว่า เฮ้ย live your life enjoy the moment อันนี้มันคือ keyword สำคัญเลยในชีวิตเนาะ คือเที่ยวเป็นงานหลัก บินเป็นงานรองนะ <laughs> ก็ รอชม Vlog in Jordan EP 2 เร็วๆนี้ แล้วก็ Vlog in Cape Town ก็จะตามมานะคะ ทุกคนมีหลายอย่างที่จะมาปล่อยให้ทุกคนชมแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆค่ะที่ support กัน แล้วก็เป็นกำลังใจมาให้กันตลอดเป็น community ที่ดี แล้วก็เป็นพลังบวกให้กันเสมอมานะทุกคน ช่วงหลังก็มีคนทักมา บอกข่าวดีมิ้นอีกแล้วว่าติดปีกกับ กาตาร์แล้วหรือว่าแม้แต่จะได้ติดปีกกับสายการบินอื่นก็ทักมาอัปเดตกันกับมิ้นมิ้นขอบคุณมากๆเลยทำให้มิ้นรู้สึกมัน happy มากอ่ะมันเป็นการส่งต่อพลังงานบวกแล้วก็พลังงานที่ดีให้กับมิ้นในแต่ละวันเนาะ ก็ถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอยากพูดคุยอะไรเพิ่มเติมคือทักมาได้ใน Instagram เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้ Account หลุมนะรบกวนนิดนึง DM มาแบบส่ง message มานิดนึงนะคะ เพราะว่ามิ้นล็อก Account ไว้เนาะทุกคนก็นั่นแหละค่ะ คงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามได้ที่ช่อง lalalace นะทุกคน บ๊ายบาย